สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวกันนะคะ มาดูรถเกี่ยวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ รถเกี่ยวเพิ่งจะมาลง วนได้รอบเดียวนะคะนี่ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ มาสายนะคะ รถเกี่ยว นี่ พามาชมทุ่งนานะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา น้ำยังเยอะอยู่นะคะเนี่ย น้ำหลายหลาย ว่าเราไม่ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำระบายออกเลยนะคะ พามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวจ้า นี่ สองฝั่งนะคะ นาเราสองฝั่ง ผุ้นยาวลงไปฮอดผุ้นเลยคุณพ่อคุณแม่ 15 ไร่นะคะ แปลงนี้ แต่ว่าเราก็แบ่งพื้นที่ทำถนนลงไปด้วยนะคะ ก็จะเหลือประมาณ 13 ไร่นะคะ ประมาณ 13 ไร่ ปลูกข้าว สวัสดีแม่มิ้วค่ะ เกี่ยวหมดเลยค่ะคุณแม่ นี่แหละค่ะ สองข้องคู่ลงไปนี่แหละค่ะ คุณแม่ แม่เย็นยืนอยู่ตรงกลาง นี่เป็นทางลง เราทำถนน ทำทางลงไปนะคะ <laughs> เกี่ยวแล้วมาส่งห้วยแถลงด้วยนะคะ เพิ่นว่าทางห้วยแถลงหมานไม่ใช่บ่ บ่ค่อยงามปานใดดอกค่ะ คุณแม่ละเบิง สงสัยไว้ตอนที่หว่านน่ะ หว่านไม่ถึงกันนะคะ หว่านข้าวบ่ฮอดกันคุณแม่ เป็นเวิ้งเป็นว้างอยู่ <laughs> เป็นเวิ้งเป็นว้างอยู่ ยังไม่ได้ทานเลยค่ะข้าวเช้า แต่ก็ลองท้องน้ำเต้าหู้มาแล้วคุณแม่ พ่อๆยังไม่ได้ไปบ้านช้างนะคะ บ่รู้ว่าคุณยายเปิดไลฟ์หรือยังค่ะ มาให้กำลังใจรถเกี่ยว มาให้กำลังใจพ่อๆก่อน คุณพ่อคุณแม่ ออเดอร์ของเฮาอยู่ทางบ้านช้างก็บ่ทันเบิดดอกค่ะ <laughs> เหลืออ้อยอยู่ 18 มัดมั้ง ตั้งแต่เมื่อวาน มิ่งก็บ่ได้ออกคอก บ่ทันได้ออกไปไสดอกค่ะ ยังไม่ได้ออกจากหลักนะคะ ยังอยู่ที่เดิม ตอนนี้พ่อๆมารอขนข้าว ก็ว่าจะเอาไปตากที่บ้านช้างอะคุณแม่ หมานแต่ข้าวเหนียวค่ะ เพิ่นว่า เกี่ยวแต่ข้าวเหนียว เปิดร้านแล้วมั้ง เพิ่นว่าเกี่ยวเสร็จไปไหนคะ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปลงสีใหญ่คุณแม่ ไปตัดจ่ายค่าปุ๋ยค่ารถไถรถเกี่ยวเพิ่นเด้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเอาไปตาก ไปตากที่บ้านช้างค่ะ ตากไว้ถ้ากินเนี่ยคุณแม่ เพราะว่า <laughs> ก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะ มีอยู่สองแปลง แปลงนี้ประมาณ 10 กว่าไร่ อีกแปลงหนึ่ง 3 ไร่กว่าๆนะคะ ก็เก็บไว้กินนำแน่ค่ะ ไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้านำ พุ้นเด้ บ่เห็นติคุณแม่ หมวกเขียวๆอยู่พุ้น พุ้น หาเลาะเกี่ยวตามขอบคันแท หม่องใดอันรถเกี่ยวเพิ่นเข้าบ่ฮอดบ่ถึง เลาะเกี่ยวนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มาดูรถเกี่ยวข้าวกันค่ะ <laughs> มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว คุณยายเปิดไลฟ์กะเข้าไปคุยไปให้กำลังใจทางบ้านช้างนำแน่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็ไลฟ์ให้เบิ่งว่าตอนนี้เฮายังอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่นะคะ รถเกี่ยวก็มาสายนิดนึงนะคะ เพิ่นว่ากว่าน้ำหมอกน้ำค้างสิจางสิหายเพิ่นว่า แล้วก็เขาก็รอรถเทรลเลอร์ขนรถเกี่ยวมาด้วยนะคะ มันก็เลยสายคุณแม่ เนี่ยค่ะ กำลังลงได้รอบเดียวนี่แหละค่ะ กาแฟต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ เพิ่นว่า เด้ อากาศร้อนมากค่ะคุณแม่ ร้อนมากๆเลยนะคะ หาเก็บฮวงข้าวค่ะ นี่ เบิ่งติล่ะนี่เต็มเลย รถเกี่ยวเพิ่นอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ต้องตามเก็บนะคะคุณแม่ โอ้ยกว่าสิได้แต่ละห่วง กว่าสิได้แต่ละเม็ด นะ บ่เห็นเด้ ไปซื้อหาซื้อเขาบ่ พี่กู๊ดบอยของเราก็มาจอดรอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะคุณ สัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ สัญญาณภาพชัดบ่น้อค่ะ มาหาเก็บห่วงเขาได้นี่เอ้า
ไล่ ตั้ง
บ่รู้แล้วมันกลับบ่ได้ข้อยก็ไล่เลยแหล้ว เอาทักทายคุณแม่เพิ่นแหน่ดิเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจแม่มิวเพิ่นว่ากาแฟต้องเข้าโลดล่ะค่ะเพิ่นว่า
ดีครับคุณแม่
หาเก็บห่วงเขา
รุ่นหลายแต่ว่า
ล่นหลายค่ะคุณ
เครื่องกำแพงหน้าไปพุ่นมึงมาไปพุ่นเนาะเว้ยกูก็ลืมบอกมันเนาะ
อ๋อ เจ้าของบ่บอกเขาเองเนาะ พุ่นไล่ยาวลงไปฮอดในหลุมเลยตัวนี้ อ๋อเอาไปฮอดสุดไทยนั่น กำแพงกลับคืนมา ในหลุมมันเป็นไฮใหญ่ไฮเดียว
ก็ได้เพราะว่า เออมันหลุมแห้ง
ในหลุมเนาะ
เออไม่เว้ยเขาก็ น้ำเชื่อไม่มิว
น้ำเยอะไม่บ่ได้ตั้งสูบ คุณแม่
ไม่น่าเย็นเลย
1,400ยืมรถมิ่งมาต้อง เอาเฟื่องไปฝากมิ่งนะแม่เย็นเพิ่นว่า ผู้ใดเราสิหอบเฟื่องไปฝากมิ่งเนาะ <laughs> เบิ่งเจ้าเบิ่งเปิดเบิ่งเครื่องเจ้าเบิ่งมันชัดบ่นี่เป็นตาเบิ่งบ่ บรรยากาศท้องทุ่งนา คุณแม่ลมหนาวก็มาแล้วเบิ่งเบิ่งอากาศดีดีค่ะ ฮะ เขาปลด โอ้ก็มีแน่ละเนาะธรรมดาแหละ อ๋อน้ำเยอะต้องเลี้ยงปลา เจ้าก็เลี้ยงปลาตีเพิ่นว่า
ไม่อยู่เองครับไม่เคยเลี้ยง
บ่อั่นภาพมันสั่นบ่เพราะว่าถือเอา คุณแม่ก็สิสั่นดอกแดกดอกแดกจักหน่อยนะคะ อยากให้แม่ๆได้มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาด้วยกัน มาเบิ่งเขา
คุณยายก็อยู่นี่ช้างไม่ได้ปล่อยแล้วครับคุณแม่เอ้ย
มาเบิ่งรถเกี่ยวมาให้กำลังใจรถเกี่ยวเพิ่น รุ่น ขอให้ราบรื่น เออ อย่าให้มีอุปสรรครถเกี่ยว มองเห็นจังเสียนเขาบ่ดกบ่หนาปานใดขอให้มันหมานเด้อให้ได้จัก5 ตัน ไม่ถามว่ามันภาพมันสั่นไหม
มันก็ปกติไม่สั่นมากมาย คืออย่างนี้แหละ
อ๋อสั่นอยู่แต่ดูได้เพิ่นว่า ถือเอานะคะคุณแม่ ถือเอาถือเอา
ให้เป๋าอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะไป มันบ่ของเลย เขาประกล้าว่ามันนั่นเก็บเป๋าเขาไปคือของก็เลยประกล้าว่าเขาเอ้า มันห่างบางอย่าง
ค่ะไล่ให้ชมให้เบิงจักวางจักข้าวเนาะค่ะเนาะคุณแม่
เด้อคุณตาคุณยายนะครับเด้อ มันอยู่สองคนเลยนี่สร้างก็ไม่ได้ออกครับอยู่ที่เดิมนิ่ง พ่อก็อยู่นี่หมดเลยทุกคนเลย คุณ
ฟ้าพอมีสองคนค่ะ
ตอนเที่ยงอยู่พุ่นแล้วคุณแม่
พ่อควานมีสองคน <laughs> อยู่นี่หมดนะคะ เบิ่งเขาคุณแม่ ให้นี่น้ำบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ข้าวกับหญ้าก็พอๆกันเลยนะคะ อันนั้นมีแต่หญ้า
ปีฉีดยาเนี่ย
อยู่ให้อยู่นะคือเก่าค่ะคือเก่า ออกมาปีละเทื่อก็ว่าอัน อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
เฮ้ยเขาก็เป็นไรคือเขา
<laughs> ข้าวก็บ่มี
โอ้ คุณแม่เบิ่งเขาเนี่ย
<laughs>
สู้ข้าวไม่มิวไร่หนึ่งไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
อันนี้14ไร่ครับ ทั้งหมด10 14 15ไร่ไปแล้วรวมกัน
สวัสดีพี่เจมส์ครับผมชอบรถเกี่ยวข้าวตั้งแต่เด็กแล้วครับเปิ้นว่าเนี่ยค่ะพามาเบิ่งรถเกี่ยว มันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยเนาะค่ะเนาะสมัยตะกี้ก็บ่มีแล้ว เกี่ยวมือ ซ้ำสิแล้วใช้เวลาเป็นผู้ใดเพิ่นหน้าหลายก็โอ้ย อันปีใหม่แล้วก็บ่ทันได้แล้วได้ทั่วอยู่เด้ผู้ใดเพิ่นหน้าหลายเกี่ยวมือเนาะสมัยตะกี้ อันนี้จะเป็นข้าวกอขอนะคะกอเขากอขอ15ข้าวเบาไหมคะ ข้าวเบาแล้วก็เบาจริงๆด้วยนะ <laughs> ได้เกี่ยวก่อนเพิ่น หว่านก่อนหว่านก่อนเพิ่นเกี่ยวก่อนเพิ่น
ราคา
<laughs> คันบ่จมนี่ผิดปกติค่ะคุณแม่ โอ้ยไฮ่นี่แฮ่งขี้ฮ้ายคักแล้วเบิ่งแน่นี่ เบิ่งมีแต่หญ้าเลย ไฮ่นี่แฮ่งคักคุณแม่พุ่นน่ะ ป๊าดมีแต่หญ้าเลยนะคะ โอ้ โอ้ 30 ไร่ ป๊าด กินสองคนหนึ่ง กินสองคนเฮ็ดนาหลายแต่คุณแม่ ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเบาคือกันค่ะ ถึงได้เกี่ยวก่อนเพิ่นว่า อ๋อ แบ่งให้เช่าด้วย 30 ไร่แบ่งให้เช่า เช่า 20 ไร่เหรอคุณแม่ ปล่อยเช่า 20 ไร่ ทำเอง 10 ไร่ใช่ไหมคะ สองคนหนึ่งกินบ่เบิดดอกค่ะ 10 ไร่นั่น 10 ไร่ก็ส่ำนาแม่เย็น เกือบส่ำนาแม่เย็นแปลงนี่เด้ค่ะนี่ อันนี้มัน 10 กว่าไร่นะคะ มีแต่หญ้า มีแต่หญ้า เฮ็ดแปลงเดียวก็กินบ่เบิดดอกเนาะค่ะเนาะ แม่ โอ้ย บ่มีฮอดเม็ดข้าวลงเลย อุ้ย คักขนาดเลยปีนี้ อันนี้เป็นอุ้มขนาดกลางนะคะ โอ้ แปลงเมื่อวานนั่นเหรอคุณแม่ แปลงเช่าให้เขาทำข้าวเหนียวมาด้วยเพิ่นว่า อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจทางบ้านช้างด้วยนะคะ มิ่งก็คือต้องอยู่หม่องเก่าซะก่อนนะคะ บ่ฮู้ว่าสิแล้วง่ายบ่คุณพ่อคุณแม่ โอเคนะคะ เข้าไปให้กำลังใจทางบ้านช้างนำเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แม่เย็นไล่ให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศสดๆ นำกันตอนนี้ ว่ารถเกี่ยวเพิ่นกะเพิ่งจะมาลง น่าจะนานอยู่คุณพ่อคุณแม่ ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ เข้าไปให้กำลังใจคุณตาคุณยายทางบ้านช้างนำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ